สถานการณ์น้ำอีกเช่นเดิมนะครับเนื่องจากว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านก็ถ้าติดตามข่าวก็จะเห็นว่าสถานการณ์ในประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลของพายุโซนร้อนนะครับ โกเซินนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ได้พัดผ่านทาง เวียดนามขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วมาเป็น depression แล้วก็ความกดอากาศต่ำนะครับก็ได้รับประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของจังหวัดจันทบุรีของเราก็เป็นหางๆนะครับก็ฝนตกทุกวันแต่ตกไม่เยอะนะฮะตกตลอดตกปล่อยๆพรำๆสลับแรงนะครับก็ฝนก็พอประมาณนะครับไม่ถึงกับเยอะเหมือน 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์ก็ไม่มี อาจจะมีการท่วมขังบางจุดนะฮะโดยเฉพาะในแก่งหางแมวทราบว่ามีน้ำบ่าลงมานะครับก็ในช่วงต้นสัปดาห์นะฮะก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็คลี่คลายปริมาณน้ำต่างๆที่อยู่ในเขื่อนในอ่างต่างๆตอนนี้เราค่อนข้างจะมั่นคงมากขึ้นนะครับเพราะว่าทางชลประทานก็ดีทางหัวหน้าเขื่อนที่อยู่ในการดูแลของกระทรวงพลังงานคือเขื่อนคีรีธารเขื่อนพวงเนี่ยนะครับก็ได้กักเก็บน้ำตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำนะครับโดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 90% ขึ้นหมดแล้วนะฮะ 90% ถ้าเราจบภายในกันยา 90% นะครับแล้วก็คอยบริหารจัดการถ้ามีพายุมีฝนพัดผ่านเข้ามาเราก็ต้องปล่อยน้ำนะครับเพื่อที่จะรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าไม่มีพายุอะไรผ่านพัดผ่านเข้ามาฝนตกธรรมดานะฮะ 90% นี่ยังรับ น้ำฝนได้อีกจำนวนมากนะครับนะฮะเพราะว่าแต่ละเขื่อนนะครับอย่างเขื่อนคีรีธารเนี่ย 92% นะฮะ 92% ความจุ 84 ล้านลูกบาศก์นะครับ ความจุสูงสุด76 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ76 ล้านนะฮะส่วนเขื่อนพวงก็ 80 ล้านลูกบาศก์นะฮะเขื่อนคลองพระพุทธก็ 78 ล้านลูกบาศก์เขื่อนประแกดก็ 20 ล้านลูกบาศก์นะเพราะฉะนั้นใน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรามีปริมาณน้ำต้นทุนอยู่ละสำหรับลุ่มน้ำต่างๆนะฮะที่จะเอาเขื่อนเอาน้ำที่อยู่ในอ่างเนี่ยปล่อยในช่วงฤดูแล้งนะครับก็ตอนนี้ค่อนข้างจะมั่นคงในเรื่องของน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำ ในเขื่อนต่างๆนะครับ